สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ สาวจะ หาของขวัญนะคะให้กับครอบครัวของสาวแล้วก็คนที่สาวรักนั่นเองทำไมดูสวยจังเลย ก็คือปีใหม่นี้นะคะ ก็ อยากจะหาของขวัญให้กับครอบครัวของเราเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็น้องๆหลานๆนะคะ ก็วันนี้มาเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆดูนะคะว่า สาวหาอะไรให้กับครอบครัวบ้าง พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย หรือว่าหลานๆแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะคะ ก็ดูเป็นไอเดียนะคะเผื่อเพื่อนๆนะคะ ปีใหม่นี้หาของขวัญให้กับ คนรอบข้างนะคะ ก็ได้ดูเป็นไอเดียนะว่า จะเอาอะไรดีนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก็สำหรับของหลานๆนะคะ สาวจะใช้เป็นผ้าขนหนู แบบนี้นะคะ นี่เอาไม่ใช่หลานๆค่ะน้อง อ่าก็ให้เป็นผ้าขนหนูแบบนี้นะคะ ส่วนของหลานก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ของเล่นนะคะ นี่แบบนี้นะคะ อ่ามีตั้งแต่หนึ่งขวบสองขวบสามขวบไปนะทุกคน น่ารักน่ารัก แล้วก็นี่ นะคะ ก็จะเป็นของเล่นแบบต่างๆ ส่วนของหลานๆนะคะสาวก็จะ ห่อของขวัญด้วยนะคะ เพราะว่าเด็กเนี่ยชอบแกะของขวัญมากๆเลย ค่ะ แล้วก็ส่วน อันนี้นะคะเป็นโพสต์อิทนะคะ แล้วก็กระดาษโน้ต แบบนี้นะคะ อันนี้สาวจะโอ้ย อันนี้สาวจะให้กับเพื่อนร่วมงานของสาวนะคะ คนละสองชิ้นแบบนี้ นะคะ อันนี้ นี่ นี่นะ แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นกระเป๋าผ้าค่ะทุกคน อันนี้สาวจะให้ลูกน้องแล้วก็แบบเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในแผนกค่ะ ใกล้ชิดนิดนึง นี่ก็จะเป็นกระเป๋าผ้าแบบนี้ นะคะ มีซิปข้างใน นะคะแบบนี้ นะ เก๋ๆนะทุกคน อืม นี่ ก็อันนี้นะคะเป็นคุกกี้ค่ะ แน่นอนว่าขาดไม่ได้นะคุกกี้นี้ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ก็คือสาวจะ ซื้อกระเป๋า กระเป๋าแบบนี้ นะคะ แล้วก็ใส่ใส่ข้างใน ข้างในก็จะใส่เป็น คุกกี้แบบนี้หนึ่งกล่อง อันนี้หนึ่งกล่อง แล้วก็ โอริโออีกหนึ่งกล่อง นะคะ ในเซตหนึ่งนะคะ อันนี้สำหรับให้ ลุงป้าน้าอานะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้ นี่หนึ่งเซตนะคะ กระเป๋านี้ก็ซื้อมาแค่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เขาสามารถใช้ในงานอื่นได้ด้วยนะ นี่ก็คือหนึ่งเซตแบบนี้ สวยๆเก๋ๆเป็นไงล่ะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องของเราก็จะมีแบบ เสื้อ ให้ด้วย นะคะแบบนี้ สวยๆแบบนี้ นะคะ ก็ใส่คละคละกันไปค่ะ นี่ นี่ แบบนี้ ค่ะ ค่ะก็สำหรับอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สาวจะเตรียมให้นะคะพอดีว่าแม่ของสาวนะคะเป็นคุณครูก็จะมีลูกศิษย์นะคะเป็นน้องๆปสองนะคะค่ะก็มี ของขวัญปีใหม่ให้กับน้องๆด้วยนะคะสามประมาณสามสิบคนนะคะก็จะเป็นชุดแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะมีอุปกรณ์ทั้งของเล่นแล้วก็อุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะก็จะมีเป็นดินสอนะคะไม้บรรทัดยางลบแล้วก็กบเหลาดินสอ อ่าแล้วก็มีกล่องใส่ดินสอนะคะแบบนี้ แล้วก็มีลูกโป่งแบบนี้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าที่ อ่าสามารถระบายสีไปได้นะคะให้น้องๆได้ระบายสีกันนะคะ ก็ แพ็คเป็นแบบนี้นะคะ นี่ สามสิบชุดนะคะทุกคน ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะก็อยากจะมีของขวัญปีใหม่ให้กับครอบครัว เพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนที่เรียนอยู่ด้วยกันนะคะก็ดูเป็นไอเดียกันได้นะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย